คือแบบเป่าแป๊บเดียวอะเห็นปะผมมันก็จะหมาดขึ้นเยอะมาก จะบอกว่าหมวยแบบ love มากใช้ตัวเนี้ย อันนี้คือแบบซื้อมาใช้จริงทุกวันเลยนะ ชอบที่แบบไดร์อ่ะเขามีน้ำหนักเบา ไม่ได้หนักมาก เพราะว่ากว่าผมเราจะแห้งก็คือเราจะต้องถือไดร์นานๆใช่ปะ